เตรียมพบกับกิจกรรมบำบัดทางเลือกจากประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกในประเทศไทย กับการเปิดตัว Enomoto Clinic หนึ่งในคลินิกจิตเวชเฉพาะทางที่ให้การบำบัดรักษาดูแลและฟื้นฟูผู้มีปัญหาประสาท เครียด นอนไม่หลับ และซึมเศร้า อันเป็นอาการเริ่มแรกของภาวะการติดสุรา การพนัน เกม ยาเสพติด ปัญหาที่กระทบกระเทือนจิตใจอื่นๆ ส่งผลต่อการเจ็บป่วยต่อเนื่องไปสู่โรคทางจิตเวชในที่สุด โดดเด่นด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญกว่า 30 ปี ที่เปิดให้บริการมาแล้ว 8 สาขาในประเทศญี่ปุ่น และเนื่องด้วยประเทศไทยพบผู้ป่วยจิตเวชเพิ่มขึ้น 2 เท่าในรอบ 6 ปี การเข้ามาของ Enomoto Clinic จึงเป็นอีกแนวทางรักษาที่ช่วยเหลือผู้คนในประเทศไทยให้มีสุขภาพจิตดีขึ้น ด้วยโปรแกรมบำบัดรักษาภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญ อาทิ กิจกรรมดนตรี กีฬาและศิลปะ ญี่ปุ่น มาช่วยแบ่งปันความกังวล และช่วยให้ผู้มีปัญหาสุขภาพจิต เกิดการผ่อนคลายจิตใจ สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ
ครับก็ เรียนท่านผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ Enomoto Clinic วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวเป็นวันแรก ถือเป็นคลินิกทางด้านจิตเวช ของต่างประเทศนะครับ ที่มาเปิดสาขาที่เมืองไทยเนี่ยเป็นแห่งแรก เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในแง่ของความต้องการของการที่ผู้ป่วยที่ป่วยทางจิตเวชปัญหาด้านสุขภาพจิตเนี่ยมีค่อนข้างมาก ในขณะที่ภาครัฐเองเนี่ยก็อาจจะให้บริการได้ไม่ทั่วถึงเพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นภาคเอกชนเนี่ยจากต่างประเทศมาเปิดที่นี่ แต่ไงก็แล้วแต่การดำเนินการทางด้านคลินิก ก็จะดำเนินการโดยแพทย์ไทยโดยจิตแพทย์ไทยอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระ และอานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นแก่ชุมชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับ ก็จะได้บังเกิดขึ้นแก่ชุมชนอย่างที่ว่านะครับ ก็จะช่วยทางภาครัฐได้มากเลยทีเดียวจะ มีการแตกต่างบ้างนะครับในเรื่องของการรักษานะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วก็จะคล้ายคลึงในแง่ที่ว่าผู้ป่วยเมื่อมาพบแพทย์เนี่ยก็จะต้องมีการซักประวัตินะฮะตรวจสภาพจิตและการมีการให้ยา แต่ที่นี่อาจจะแปลกจากที่อื่นตรงที่ว่าที่นี่เรามี day care day care นี่คืออะไร day นี่คือวันนะฮะวัน care นี่มีการดูแล ซึ่ง day care ที่นี่ก็หมายความถึงว่าในกรณีที่ทางคนไข้หรือว่าญาติเนี่ยมีภาระในอย่างมากในการต้องทำงานเนี่ยมีเวลาดูแลคนไข้ ก็อาจจะนำคนไข้เนี่ยมาฝากให้ทางคลินิกเนี่ยช่วยดูแลให้ในภาคกลางวันนะฮะ มาส่งตอนเช้าตอนเย็นก็มารับกลับ หรือว่าจะให้ทางคลินิกเนี่ยส่งรถไปรับถึงที่บ้านนะฮะแล้วก็ส่งกลับถึงที่บ้านก็ได้เช่นกันนะอันนี้เป็นบริการน่าจะเป็นแห่งแรกทางภาคเอกชนนะฮะที่เปิดบริการด้านนี้เพราะว่าสังคมในบ้านเราต่อไปเนี่ยจะมีผู้สูงอายุมากขึ้น นะก็คนทำงานเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่สามารถที่จะอยู่ดูแลทาง ญาติที่สูงวัยที่บ้านได้ก็อาจจะส่งมาดูแลที่นี่ ได้เช่นกันนะครับ
ขออนุญาตแจ้งนะคะว่าสถานการณ์สุขภาพจิตของคนไทยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนไทยเข้าถึงบริการสุขภาพจิตได้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะถ้าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเกินครึ่งไปแล้วค่ะตอนนี้คือ 60% ที่ สังเกตนะคะเห็นว่าตัวเองเริ่มมีความเครียดหรือว่ามีความวิตกกังวลก็เริ่มเข้าถึงบริการมากขึ้นทำให้สถานบริการที่รองรับเนี่ยก็ไม่เพียงพอขณะเดียวกันคนที่มีแบบว่าหลุดโรคออกไปเช่นโรคจิตเภทเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ประมาณ 80% เนี่ยเข้าถึงบริการมากขึ้นขณะเดียวกันเราก็มีเรื่องของปัญหายาเสพติดนะคะเนื่องจากว่าปัญหายาเสพติดเองก็ทำให้เกิดอาการทางจิตได้ด้วยหรือบางคนเนี่ยก็มีความเครียดหรือวิตกกังวลก็ไปใช้สารเสพติดเป็นที่พึ่งด้วยนะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยทางภาครัฐเองนะคะโดยกรมสุขภาพจิตกับกรมการแพทย์เองก็ร่วมมือกันนะคะในการที่จะช่วยบำบัดดูแลเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตเหล่านี้เราไม่ได้เน้นรักษาอย่างเดียวค่ะเราเน้นในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันด้วยอย่างเช่นการประเมินนะคะในเรื่องของสุขภาพของตัวเองว่าเอ้ยเราตื่นนอนขึ้นมาแล้วตอนนี้เราอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหรือว่าความรู้สึกเครียดนะคะแล้วก็มีบริการอื่นๆที่นอกเหนือจากโรงพยาบาลนะคะอย่างเช่นบริการสายด่วนสุขภาพจิตนะคะหรือบริการ เช็คนะคะเรื่องของสุขภาพจิตของตัวเองเขาเรียกว่าวัดใจ .com นะคะซึ่งทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปนะคะประเมินสุขภาพจิตของตัวเองได้ก่อนที่จะถึงมือคุณหมอนะคะหรือว่าใช้บริการของสายด่วนในการโทรศัพท์เข้าไปนะคะค่ะ จากสถิติของสายด่วนสุขภาพจิตเฉพาะสายด่วน 1323 อย่างเดียวนะคะมีคนโทรเข้ามาเนี่ยประมาณสัก 500,000 คนแต่เราให้บริการได้แค่ 200,000 คนต่อปีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคนไทยเริ่มรู้จักคำว่าปัญหาสุขภาพจิตมากขึ้นโดยเฉพาะหลังโควิด -19 ค่ะเราจะเห็นว่ามีภาวะในเรื่องของต้องอยู่บ้านต้องมีการปรับวิถีชีวิตของตัวเองค่ะคนก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นที่น่ายินดีค่ะที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาเองนะคะก็มีความตระหนักในเรื่องของสุขภาพจิตมากขึ้นด้วยนะคะก็มีน้องๆบอกว่ายังไม่ถึง18ปีไม่ต้องเอาผู้ปกครองนะคะมาพามาโรงพยาบาลได้ไหมหรือการเข้าถึงบริการเหล่านี้ค่ะก็ทำให้น้องๆเองเนี่ยเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะเราบอกว่าสังคมไทยตอนนี้เนี่ยมันอยู่แบบว่าลำบากมากขึ้นสังคมที่แบบมีมือถือมีแบบว่าโลกมันเล็กลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาในเรื่องของติดเกมนะคะติดพนันออนไลน์เหล่านี้มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนะคะเริ่มมีปัญหาสุขภาพจิตตั้งแต่แบบว่าเป็นเด็กๆวัยรุ่นนะคะแล้วก็เข้าถึงบริการได้มากขึ้นแล้วก็ทัศนคติของคนไทยเองก็ดีขึ้นค่ะแต่ก่อนต้องบอกว่าสมัย เป็นจิตแพทย์ใหม่ๆค่ะเขาบอกว่าเอ๊ะเป็นจิตแพทย์เนี่ยคุยกับคนบ้ารู้เรื่องนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยมุมมองของจิตแพทย์เองก็ดีขึ้นค่ะหลายๆคนอยากเข้ามาคุยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีปัญหาปรึกษานะคะแล้วก็ก่อนที่จะป่วยจะทำอย่างไรกันดีค่ะ ต้องบอกว่า originate ของโครงการคลินิกแห่งนี้ค่ะเป็นดำริของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินซึ่งท่านก็ออกเป็นโรดโชว์นะคะไปแต่ละประเทศค่ะแล้วก็มีทีมคณะทำงานนะคะ คลินิกจิตเวชแห่งนี้เป็น1ใน3นะคะของโปรเจกต์ที่เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐนะคะกับ ของเมืองไทยกับของญี่ปุ่นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังจะมีในเรื่องของการนำเอาสเต็มเซลล์นะคะ ซึ่งมีความเจริญก้าวหน้ามากๆของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ไปจับร่วมไม้ร่วมมือกับกรมการแพทย์โดยโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการใช้การผลิตอากาศทั้งหลายแหล่เหล่านี้ค่ะ เราเห็นว่ามีปัญหาเรื่องของ PM 2.5 ค่อนข้างเยอะนะคะ ทางญี่ปุ่นเองก็จะยื่นความช่วยเหลือตรงนี้กับเรามาในเรื่องของการให้ปรับสภาพอากาศให้ดีขึ้นด้วยนะคะ ถือว่าโปรเจกต์ของจิตเวชเนี่ยนำโด่งมาก่อนโปรเจกต์อื่นๆนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็คิดว่าความร่วมไม้ร่วมมือค่ะ นอกจากกรมสุขภาพจิตแล้วนะคะ ก็คิดว่าในส่วนของหน่วยบริการอื่นๆนะคะ ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกรุงเทพมหานครเองก็จะช่วยสนับสนุนงานของคลินิกเหล่านี้ค่ะ ในการส่งต่อนะคะ อย่างเช่นคนไข้นะคะ ซึ่งมาตรงนี้แล้วอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องการเตียงในการนอนโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลหรือการติดตามเยี่ยมบ้านในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ก็จะมีการดูแลโดยกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ
ก็ทาง Enomoto Clinic นะครับก็เป็นคลินิกทางจิตเวชให้บริการทางด้านสุขภาพจิตสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของความวิตกกังวลก็ดีความเครียดก็ตามหรือปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะฮะหรือแม้แต่ภาวะซึมเศร้า ซึ่งในกลุ่มอาการดังกล่าวเนี่ยมักจะพบมากขึ้นในกลุ่มคนวัยทำงานนะครับหรือกลุ่มวัยกลางคนหรือเริ่มสูงอายุก็ตามเนี่ยก็จะพบกับปัญหาดังกล่าวซึ่งปัญหาดังกล่าวเนี่ยในหลายคนเนี่ยก็พยายามจะแก้ไขด้วยตัวเองนะครับบางทีก็อาจจะไปปรึกษาคนนู้นคนนี้ซื้อยาตามร้านมาทานบ้างอะไรบ้างถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นแล้วยังมีปัญหาตรงนั้นอยู่เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะได้แบบมาพบกับทางจิตแพทย์นะฮะทางคลินิกทางจิตเวชซึ่ง Enomoto Clinic นี่ก็เปิดอยู่ในย่านนี้ตรงข้ามกับทางซีคอนสแควร์เนี่ยก็อยู่ ใกล้บ้านนะฮะในชุมชนในละแวกนี้ก็สามารถมาได้นะครับหรือว่าถ้าหากว่าเป็น คนญี่ปุ่นเองนะฮะคนญี่ปุ่นเองที่อยู่เมืองไทยเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลหน่อยแต่ได้มีการประชาสัมพันธ์ไปถึงและเหล่านั้นท่านได้ทราบแล้วว่ามีคลินิกทางจิตเวชมาเปิดอยู่ที่นี่เป็นของทางญี่ปุ่นด้วยเนี่ยผมก็เชื่อว่าคงจะมารับบริการกันมากขึ้นครับ
ขออนุญาตเสริมนะคะว่า Enomoto นะคะมีเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะคนไทยหลายๆคนนะคะอยากที่จะไปเที่ยวถึงญี่ปุ่นนะคะเพื่อจะไปสัมผัสวัฒนธรรมต่างๆหมอก็เชื่อว่าในกระบวนการรักษานอกจากการ ให้คำปรึกษาหรือว่าให้ยาแล้วนะคะในการสืบสานวัฒนธรรมของญี่ปุ่นก็น่าจะนำมาช่วยทำให้คนนะคะทั้งคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นเองนะคะมีสุขภาพจิตที่ดีนะคะแล้วก็เราก็จะสุขภาพจิตดีไปด้วยกันค่ะอย่ารอให้ป่วยมากค่ะเพียงแค่เรามีปัญหานะคะต้องการที่ปรึกษาหรือว่าต้องการที่พักใจนะคะก็คิดว่า คลินิกแห่งนี้ก็จะเป็นที่พึ่งนะคะของพวกเราได้เช่นกันค่ะ